ครับ
สันเขื่อนให้เข้าได้เป็นบางคู่นะครับ
สำหรับธงแดงนั้นปักอยู่ที่สันเขื่อนนะครับ พร้อมกันกายสอสารจันทร์นะครับที่ยังมีคนเก่าแก่ทำอยู่
ส่วนมากเป็นที่ปรึกษานะครับเป็นผู้จัดการ
ค่ายอื่นเขาเป็นที่ปรึกษาหมดแล้ว
ครับผม
ที่ไม่ได้ยินชื่อหมวกตกไปไหนหายไปไหนหมวกตกสเปเชียล
โอ้ท่าน พ่อควัดเนี่ยเขาเลิกไปนานแล้ว ทีมงานของคุณมนศักดิ์
อ้าวธงเขียวแล้วครับธงเขียวแล้ว
ศรีกมลธงเขียวขึ้นแล้วครับท่าน
ที่ลานจุดธงเขียวแล้วนะครับ
ต้องขออภัยนะครับเป็นช่วง น้อยหนึ่งนะครับทำให้ท่าน อารมณ์ไม่ต่อเนื่อง
สะดุดแป๊บหนึ่งนะครับ
ธงเขียวขึ้นแล้วครับท่าน
ระวังดาวลำลึกภักดีนะครับบั้งไฟแสนนะครับ กำลังจะจุดนะครับ ใช้คนจุดสองคน
จุดแล้วครับท่าน
จุดแล้วครับจุดแล้ว
ถ้าดูคักแล้วก็ให้ออกมานะครับอย่าไปเฝ้า
วิ่งเลยครับวิ่งเลย
วิ่งนะครับ
เข้าบังเกอร์
เวลาหนึ่งวินาทีมีความหมาย อย่าให้ได้จัด ขึ้นแล้วครับ ตอนดาวเราขึ้นพักดี แล้วเราจะมาลุ้นต่อว่าต้นโพ แข็งแรง
ไหนนะครับ จะทำลายสถิติได้หรือเปล่าขณะนี้สูงสุดไปแล้ว หนึ่งพันสี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ วินาทีนะครับเทพบุรพานะครับนำแล้ว
ลงลง ลงแล้ว โอ้ผู้สาว
ก็คือเฮ็ดเป็นจ้ะ
รีบขึ้นรีบลงฟ้าวขึ้นฟ้าวลง
โอ้ อ่ะสุดยอดเลยนะครับ หาดูยากเหมือนกันแบบนี้นะครับ
มันเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับ
เออ เออเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็น
เพราะว่า
นี่แหละครับมันไม่แน่นอนนะครับ
มือเกียร์เมียกะลีมันเป็นไปได้เบิดอยู่แล้วล่ะครับ
เออ โอ้ บอก
รีบขึ้นรีบลงก็มี
อ่า เอาท่านกับท่าน
รีบขึ้นแล้วไม่รีบลงก็มีไปตกถึงบ้านห้วยม่วง
เอาท่านกับท่านได้แบบนี้ เออ เออว่างที่ยังไม่ลงมือไม่ตกก็มีนะครับรถเครนไปยกอยู่ อยู่หลังคาบ้านห้วยม่วง
เข้าต่อเลยนะครับลูกชายล่าสองห้าสี่สาม
เออไม่ได้เสียหายอะไรเออเพราะว่าเรามีระบบ safety มีร่มขนาดใหญ่หลายเท่านะครับ
ปลอดภัยพี่น้องปลอดภัยนะครับ
ลงแบบนุ่มนวล
เมื่อกี้มองไปเห็นเครื่องหมายเครื่องไม้ยกมือแล้วนะครับ
ไม่มีความเสียหายนะครับ
ปลอดภัยพี่น้อง นะครับ
ไม่มีอันตราย
ไม่มีอันตรายนะฮะ โอ้อันตรายฟังเมื่อกี้ครับลงอย่างรวดเร็วนะครับไหลครับตะไลไหล
ประกาศ ท่านผู้ชมที่ไม่ใช่ทีมงานช่างบั้งไฟ
นะครับ
ล้ำเขตธงแดงเข้าไปขอให้ถอยคืนนะครับ